สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ปุญญานิปรโลกัสสมิงปฏิตาหุนติปานินัง สักกจังธัมโม โสตโพ ติณโอกาสบัดนี้ อาตมาภาพได้ชี้แจงแสดงพระสัทธรรมเทศนา พรรณนาถึงสัตถุธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พอเป็นเครื่องประดับสติปัญญา เพิ่มพูนกุศลบารมี แด่เหล่าท่านสาธุชนทั้งหลาย เนื่องจากว่าวันนี้ นับโดยทางสุริยคติการ เป็นวันอาทิตย์ที่ 11 ตุลาคม พุทธศักราช 2563 นับโดยทางจันทรคติการ เป็นวันแรม 9 ค่ำ เดือน 11 เป็นวันรวม บรรดาเจ้าภาพ มีคุณแม่สมานคุณพ่อบุญช่วย พง อุทาบุตรสาวบุตรเขย คุณพ่อสงวนแก้วมงคลบุตรเขย คุณพ่อสวรรค์คุณแม่มนมาศงามเมืองบุตรชายบุตรสะใภ้ คุณแม่พันธ์คุณพ่อสำอางโพสี บุตรสาวบุตรเขย คุณครูกิติการมาศงามเมืองคุณครูปณิตามขามสอนหลานสาวหลานเขย คุณพ่อประจักษ์คุณแม่เป็นศรี มาศงามเมือง บุตรชายบุตรสะใภ้ คุณแม่บานเย็นมาศงามเมืองบุตรสาว คุณแม่โสภาคุณพ่อสมเกียรติคำพรหมาบุตรสาวบุตรเขยคุณพ่อชูวิทย์คุณแม่นวลจันทร์มาศงามเมือง บุตรชายบุตรสะใภ้ คุณพ่อเวนิชคุณแม่สำรองมาศงามเมืองบุตรชายบุตรสะใภ้ คุณพ่อคุณคมสันคุณแม่สมบูรณ์แก้วมงคล หลานชายหลานสะใภ้ ดาบตำรวจบรรจงร้อยตำรวจเอกหญิงรจนาแก้วมงคล หลานชายหลานสะใภ้นางสาวจรุนลักษณ์มาศงามเมืองหลานสาว คุณครูสุภัตราคุณครูวัสวัสดี ภูนาวัง บุตรสาวบุตรเขย พร้อมด้วยกุลบุตรกุลธิดาวงศาคณาญาติ ทั้งที่เป็นญาติโดยสายโลหิตและเป็นญาติโดยธรรม ได้มาพร้อมเพรียงใจกัน อยากทำบุญมหากฐิน อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้แก่ คุณยายคำพามาศคำเมือง คุณแม่ดวงจันทร์แก้วมงคล นอกนั้นก็มีพิธีอุปสมบทเจ้านาค ก็มีนาคประจักษ์มาศงามเมือง ดาบตำรวจบรรจงแก้วมงคล สิบตำรวจโท ชนะสนแก้วมงคล นายปัณวิทย์มาศงามเมือง อันนี้ก็คือนาคที่จะนำไปบวชในวันนี้ การบำเพ็ญบุญกุศลสองประการนี้ จะเป็นการทำบุญมหากฐินก็ดี จะเป็นการบวชนาคก็ดี มีจุดประสงค์อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้แก่คุณแม่อัมคามาศงามเมือง คุณแม่ดวงจันทร์แก้วมงคล ซึ่งในการบำเพ็ญบุญกุศลอุทิศให้แก่ผู้ที่ล่วงลับดับขันไปนั้น มีพิธีในการทำบุญหลายอย่าง อย่างที่หนึ่งเมื่อญาติพี่น้องได้ล่วงลับดับขันไป ก็มีการทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล บ้านเราเรียกว่าเป็นการทำบุญแจกข้าว อันนี้อันหนึ่ง อันที่สองเมื่อมีเวลามีโอกาส อันเหมาะอันควร ก็มีพิธีในการบำเพ็ญบุญกุศล เรื่องของการทำบุญกฐิน อุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ให้แก่ผู้ที่ล่วงลับดับขันไป สองประการนี้ก็มีปัญหาในการบำเพ็ญบุญกุศล เพราะบรรดาญาติโยมไม่เข้าใจ หลวงพ่อไปเทศบางบ้านประเด็นบุญกฐินโยมที่ว่าพ่อเข้าใจเลย พ่อหลวงพ่อไปฮอด บางเทื่อก็ได้ไปร่วมฉันเพลนำ บางเทื่อก็ บ่ได้ไปฉันเพลนำแต่ว่ามีงานหนึ่งหลวงพ่อไปฮอด 10:30 เจ้าภาพก็เลยมาบอกหลวงพ่อว่า งานทำบุญกฐินอุทิศ แต่ว่าแจกข้าวเฮ็ดไปแล้วมื้อเช้านี้ว่านะ ตื่นขึ้นมาเอาหัวปลาสาดไปแล้วไปถวายพระเบิดแล้ว หงายพระเก่าเบิดแล้ว กลับมามาตั้งต้นกฐิน อันนี้คือโยมบ่เข้าใจเลยก็ได้ หลวงพ่อเรียกว่าจะไปทอดจังไหนจะไปแจกจังไหนสนอง กฐินนี่ บุญกฐินนี่เฮ็ดให้แก่ผู้ตาย สมมติว่ามีออกตื่นขึ้นมา เอาหัวประสาทไปถวายพระเนาะยาย อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แจกเขาให้แล้ว หลวงพ่อว่าบ่อยู่เด้เนาะแม่นบ่ ยายเอาข้าวเลยก็บ่อยู่ ยายดวงจันทร์ก็บ่อยู่เปียงบ่อยู่ได้แล้ว ว่าแต่พระเจ้าจะไปจะเกียรติบาทเด้อ ตลอดในการบำเพ็ญบุญกุศลนี่ เวลาเราถวายทานก็ดี เราถวายปัจจัยแก่พระสงฆ์เจริญพุทธมนต์ก็ดี ถวายปัจจัยเวลาใดก็กรวดน้ำเวลานั้น จนว่ามื้ออื่น นำกฐินไปทอดถวายแล้วกรวดน้ำแล้วนั่นคือยังจบ แต่เสื้อทำบุญกฐินอุทิศให้ บ่เป็นว่าตื่นขึ้นมาอย่ามันปนกันพนักเหตุผลไว้ก็เจ้า แต่งานแจกเขางานอัปมงคล งานกฐินงานมงคลมันปนกันแล้วเสียหายไผล่ะแม่นบ่ใหญ่ นี่คือความบ่เข้าใจมันดอก เมื่อเช้านี่หลวงพ่อไปเทศน์อยู่พูนอำเภอ บรบือ จังหวัดมหาสารคาม แต่ว่าบ่ได้แบบนี้ เพิ่นเฮ็ดบุญกฐินอุทิศตอนนี้หลวงพ่ออ่อนซ้อนไหลออกมาก็ได้ งานมาแต่เมื่อวานนี่ยาย แต่ว่างานกับงานอยู่หั่นล่ะเอาพระสงฆ์ไปเจริญพุทธมนต์เอาพระสงฆ์ไปเทศน์ งานอยู่ศาลานั่นล่ะ แต่มื้อนี้ก็สิทอด ก่อนสิทอดให้หลวงพ่อเทศน์ก็บ่ได้เทศน์หลายดอกเทศน์ชั่วโมงนึงเพราะว่าคนสิหิวข้าวเนาะรออยู่หั่นแม่นบ่ เทศน์อยู่ประมาณ8โมงก็บ่8ปานใดดอก9โมง บ่เก้าปานใดรอผู้นั้นผู้นี้แน่ก็เลื่อนไป ก็เลยเทศน์ให้มันได้เต็มชั่วโมง ที่หลวงพ่ออ่อนซ้อนหลายก็คือว่า เป็นการทำบุญสามัคคี อุทิศบุญมหากฐินสามัคคีอุทิศอันนี้บอกเพื่อไปออกที่เข้าใจจะได้ต่อไป มีกองกฐินที่ไปตั้งไว้เอาว่าประสาทไปตั้งไว้ อยู่ในศาลาเนี่ย84กอง โอ้ยธรรมดาได้ใหญ่ บางกองก็ซ้ำนี่ล่ะ คำว่า84กอง เต็มเต็ม84กองแต่กองใหญ่ หลวงพ่อเลยว่าจะได้ไม่เห็นล่ะเห็นคักเลยธรรมเนียมประเพณีดีมากเลยตัวเนาะ84กองไปตั้งโอ้ยจะมาจากแถวหลวงพ่ออ่อนซ้อนหลายเนาะ แต่หลวงพ่อเลยว่า หลวงพ่อเองอยู่ดอกแต่ว่าบ่ได้เฮ็ดใหญ่ปานนี้นะ หลวงพ่อเลยว่าเงินหลายปานไหนเนี่ยเงินก็แล้วแต่ผู้จะให้ เริ่มแต่5,000ไป เฮ็ดมาทุกปีได้เงินเป็นล้านที่บอกไว้ เพราะว่าเพิ่นกำหนดว่า ประมาณการว่ากันผู้บ่มีเลยกันเริ่มแต่5,000ไปมานะ วันละคนก็ถวายเป็นหมื่นเป็นแสน ได้เงินปีละล้านกว่า แต่ว่ากองกฐินได้84กอง นี่ที่ว่าจะไม่ออกเด้อ แต่เป็นการแจกเขาเด้อ จำไว้ซุมหม้อนี่ หาผู้ใดตายเขาจะฝากไปทำบุญแจกเขาแต่เฮ็ดบุญกฐินนี่ไส้นี่ที่บอกมานี่ก็ได้วันเนาะ หลวงพ่ออ่อนซ้อนหลายพ่อใหญ่ บุญกฐินสามัคคี ขอโทษหลวงพ่อบอกอยู่ตลอด คำว่ากับบุญสามัคคีบ้านเราเนี่ยอันนี้บอกซื้อเอาซื้อหรอก สามัคคีมีอยู่สองอย่างบ้านเราเนี่ย บ้านทั่วไปเนี่ยหนึ่งสามัคคีน้อย <laughs> สามัคคีน้อยไม่ออก สองสามัคคีใหญ่ สามัคคีน้อยเป็นจังไหนบ้าง สมมติว่าบ่มีเจ้าภาพเป็นหลักเนาะแต่ละบาท บริจาคเงินกันคนละ5 บาท10 บาทคนละ100 บาท1,000 บาท ไปซื้อ เครื่องกฐิน เสร็จแล้วมันก็เบิดพอดีเงินก็ได้ คันไปทอดแล้วก็เลี้ยงเงินขอโทษหลวงพ่อเคยเห็นนะ จังบ้านเกิดบ้านหลวงพ่อตะกอนคันไปทอดแล้วเหลือเงินบ่พอพัน ลังเทียกับพันกว่าเป็นอย่าง สามัคคีน้อย <laughs> ก็มันสิบ่ได้เงินสามัคคีน้อยเฮ้ยเยอะไว้ได้บ่เนี่ย บ้านนี้สามัคคีใหญ่คือ วัดที่หลวงพ่อบอก แต่อยู่บ้านดอนงัว อำเภอบรบือ โอ้ยคนหล่นฝ่าลงมาอย่างนี้ แต่กองเป็นหลักเนี่ย84กอง อันนี้ สามัคคีใหญ่ เขาเจ้าว่าได้ปีละล้านกว่าล้านกว่าคันเฮ็ดคือหลวงพ่อบอกหลวงพ่อกระเทศให้เจ้าฟังดี มันต้องได้ปีละ3 ล้าน โดยบ่ได้อาศัยผู้ใดเนี่ยโยมจำไว้เด้อเนี่ยทีนี้ถ้าเป็นสามัคคีขอโทษโยมบางคนว่าเข้าใจได้บ่ เมื่อกี้ก็ถามท่านพระครูอยู่ มันมีจักกองท่านพระครูมีกองเดียวนี่นะว่าแต่มีกองเดียวกองเดียวกับพ่ออยู่กันว่าตามหลักเนี่ยแต่ว่ามันก็จะได้บุญหลายเฉพาะเจ้าภาพ ซุ่มนี่ก็อยู่ไป ขอโทษคุณเราก็สิได้เฮ็ดบูกันในจังซี่เนาะพ่อใหญ่เนาะมันสิบ่มีเงินจักเทื่อมันสิตายก่อนได้แม่นบ่ แต่ว่าคันเข้าใจแล้วแม่ออกนางอยู่นี่สามารถได้ถวายผ้ากฐินได้ทุกปี ฟังอนุญาต คันฟังเทศน์หลวงพ่อจบแล้วคันเข้าใจ ตามนี้ แม่ออกนางอยู่นี่จะได้เฮ็ดบุญเบิดทุกคน เบิดทุกปี บุญกฐินเนี่ย จำไว้ไม่ออก หลวงพ่อว่าอยู่กับบ้านใหญ่คือยังบ่มีไม่ออกมาฟังเทศน์หลายนอนสนุก จะได้บอกเรียกกฐินให้ฟังเห็นหน้าพ่อใหญ่แม่นบ่ เพราะว่ากันฟังตัวนี้กันเข้าใจตัวนี้ละที่บอกว่าเนี่ย เด็กบรรลุมันก็บ่ถือเห็นบ่ แล้วก็หลวงพ่อก็บอกอยู่ตลอด หลวงพ่อไปเทศน์วัดใดก็สร้าง หลวงพ่อบ่ไปเทศน์ให้ไม่ออกได้บุญ เพราะว่าไม่ออกได้อยู่แล้วเฮ็ดอยู่แล้ว รู้จักเฮ็ดอยู่แล้วแต่ว่ามันบ่กว้าง หลวงพ่อสิไปเทศน์ให้ไม่ออก ได้กุศล กุศโล เอาแปลทับสว่ากุศโลกุศล ถ้าแปลได้ความหมายกับผู้ฉลาด กุศโลเนี่ยแปลว่าผู้ฉลาด ถามว่าแต่ละงานเนี่ยเป็นอย่าง ญาติโยมจัดทำบุญเดียจังม่นพระเพิ่นมาเทศ จำไว้ได้ อยากได้กุศล บ่เป็นว่าจะได้บุญบุญเห็นอยู่แล้วกองกฐินโยมตั้งไว้นี่ เป็นการบำเพ็ญบุญเนี่ย บุญมหากฐิน บ่ได้ว่ากุศลกฐินบ่ว่าเดียวนี่เนาะ บุญกฐินเลยนะ บุญมหากฐินเนี่ยจะบอกตลอด เพราะฉะนั้น เวลาหลวงพ่อเทศจบแล้วแม่ออกพ่อออกญาติโยม บ้านหัวยาเขานี่ต้องได้กุศล กุศลแปลว่าฉลาดฉลาดก็คือเข้าใจ ทำพิธีในการทำบุญกฐิน1 2 3เข้าใจนี่คือผู้ฉลาดนะญาติเห็นว่า บอกต่อไปอีกกุศโลผู้ฉลาด ฉลาดคืออะไรคือบ่ปึก คือบ่ปึก เนี่ยเกี่ยวไว้เดี๋ยวเรียนตัว กฐินนั้นไม่ฟังเป็นตัวอย่างให้ได้ปฏิบัติ บ่ยาก การเข้าใจแล้วการได้กุศลแล้วบ่ยากได้การทำบุญ ทีนี้การบุญกฐินสามัคคี ต้องวิเคราะห์หลายๆอย่างอยู่เดี๋ยววิเคราะห์ฟังทางเบื้องต้น เพราะว่าเขาบ่เข้าใจชัดเจนแจ่มแจ้ง เมื่อก่อนหลวงพ่อไปที่อำเภอหนึ่งเนาะ ไปท่านเพี้ยนว่า ไปแล้วพระเพิ่นก็เลยว่านิมนต์หลวงพ่อไปฉันอยู่วัดไปสั่น ฉันแล้วแล้วจังค่อยเข้าไปในบ้านพะนะ เอาพวกท่านบ่เข้าไปฉันในบ้านนี่บ่พะนะเป็นหยัง บ้านนี้เพิ่นบ่ค่อยนิมนต์พระอยู่ในวัดนี่ ไปฉันเพลไปเจริญพุทธมนต์ วัดไหนเสียวกฐินไปทอดสมมติว่าบ้านเฮานี่สมมตินี่งาน สิไปทอดวัดบ้านเฮาน้อยย่าย บ่ม่นพระวัดเจ้าของมาเลย วัดหลวงพ่อไป บ่ม่นมาฉันเพล บ่ม่นมาเจริญพุทธมนต์ แม่แต่แห่ไปก็ยังบ่ให้พระเบิ่งให้ลีอยู่ในกุฏิ เป็นหยัง ญาติกฐินบ่บริสุทธิ์พะนะโอ้ยตายแล้ว เนี่ยเจ๊ไว้ มนมาได้เนี่ยมาเจริญพุทธมนต์ฉันเพลนี่ แต่ว่าบอกกันว่าหันอยู่ บอกกันว่าเจริญพุทธมนต์แล้วแล้วจะเอาอีกอยู่ไหมยอมหลายแต่ตัวเนาะพ่อแล้วพ่อแล้วสรุปว่าเนี่ย สิไปสวดมันนี่ตีแหลกยังปานนั้นสรุปว่า จักแล้วเจ้าภาพไปจังสันเจ้าภาพปึกตัวสรุปว่าแล้วนะ คือจังซี่โยมบาท ที่คนบ่เข้าใจว่าเวลามีบุญกฐิน ตั้งอยู่ในบ้านสิมาทอดวัดเจ้าของ บ่ม่นผามาอย่างมันบ่บริสุทธิ์นี่คือคนเข้าใจคลาดเคลื่อน ความหมายก็คือว่า กฐินนี่เพิ่นบ่ให้พาไปขอ ให้หมู่นี่ไปบอกได้โยไปบอกได้โยกันนะบ่มีพวกเขากันไม่ไง เจ้าตั้งเป็นต้นให้แน่กฐินนั่นน่ะ ให้หมู่พญาตโยไปบอกได้ แต่ว่าเพิ่นบ่ให้พาไปบอก คันพาไปบอกนี่กฐินไม่เป็นอันการโดยชอบ คันพาไปบอกก็ยังยังไงว่าแม่ออกกฐินบ่ได้บุญหลาย คันพาเพิ่นบ่มาคันพาเพิ่นบ่บอกกฐินบ่ได้เฮ็ดนะยาย นี่แหละความหมายมันกฐินไม่เป็นอันการโดยชอบ ถ้าภิกษุไปพูดเลียบเคียงทำนิมิตหรือไปขอไม่ออก ดีบ่ยาย คณะพามาขอกฐินไม่ออกไม่ออกว่าดีบ่เอา ไปไง ดีบ่กันเพิ่นบ่พูดอยู่ในว่าเรามาขอกฐินดีบ่ บ่ เปียงบ่ กันเพิ่นมายืมมาขอเฮาแล้วเฮาบ่ให้เพิ่นเนี่ยเฮาก็นอนบ่หลับได้บาดนี้ เฮาเปียงบ่ให้เฮาบ่มี เพิ่นมาขอก็ว่าย้ายเจ้าตั้งต้นให้แน่จัก 2-3 หมื่นเนี่ยสมมุติ แม่ออกบ่มีหลวงพ่อว่าแม่ออกนอนบ่หลับแน่นอน เพิ่นบ่พูดก็เครียดแน่นอนบาดเนี่ย เห็นบ่บาดปัญหาเพิ่นเนาะบ่เห็นเนาะไว้ขอบ่ได้โทรหามาฉีดที่แท้บัดนี้เนาะ จะมาฉีดที่จังได๋มื้อนี้ก็บ่มีคือกันนี่นะ เพิ่นเลยว่าบ่ให้พาไปขอ บัดนี้ในกรณีที่ว่าไม่ออกเฮ็ดบุญแล้วนี่ ไม่ออกบ่เข้าใจเลยห้ามพระบ่ให้มา ความจริงแล้วพระเพิ่นบ่ได้มาขอเพราะว่าไม่ออกมีศรัทธาแล้วตั้งใจแล้ว ให้มันดีที่สุดพระต้องมาเบิ่ง พระต้องมาเบิ่งว่าไม่ออก ตั้งกองกฐินวางไหน มาเบิ่งให้โยมมันเหมาะมันควร บางเมื่อวานนี่ หลวงพ่อไปเทศงานหนึ่งหลวงพ่อไปให้ไม่ออกด้วยไหนได้ ไปเทศสอนเขาเจ้าแต่ว่าไปให้เขาเจ้า เป็นอย่างหลวงพ่อไปฮอด 10:30 อาสงอยู่จังซี่ล่ะเนี่ยบอกว่าพระรับศีลก็อยู่จังซี่ล่ะ แม่ออกไม่กินข้าวก็อยู่จังซี่ล่ะ หลวงพ่อจักสิหันหน้าไปใส่บาตรเนี่ย ยืดไก่เนี่ย หลวงพ่อได้บอกเจ้าภาพว่าย้ายกันเบิดสุนี่กันย้ายโตไปพุ่นเด้อว่าซั่น บอกก็ว่าจักเทียก็บ่เห็นนำ หลวงพ่อเลยว่าหนึ่งมันไก่พาโพดกินข้าว กินข้าวก็กินโดนโดน กินตั้ง10 โมงกว่าจนว่าหลวงพ่อฉันเพลแล้วหลวงพ่อสิขึ้นเทศน์ยังบ่ทันแล้วอยู่ มันอยู่ใกล้ๆหลวงพ่อนั่นแหม ยาย หลวงพ่อล่ะคิดอยากอายเขาเจ้า คิดอยากอายยังได้บัด ยกจานมาแดงจึงคืงอยู่ล่ะ อาหารราชสีห์ เขาเจ้าว่าน่ะ แต่ว่าเขาเจ้าสิบ่อยากอายหลวงพ่อหรอกแต่ว่าหลวงพ่อคิดอยากอายไหม มันบ่ถึงได้เนาะไปเป็นว่าหลวงพ่อเลยว่าจื้อไว้เด้อมื้อเจ้าจื้อไว้จื้อไว้จื้อไว้หลวงพ่อว่าซั่นเนาะ ผู้ใดเทศบุญกฐินนี่ กันสิมีการเลี้ยงเนาะไปเนาะ เฮ็ดบางนี่ซา อันนี้บ่ได้ว่าเนี่ยซุมไม่กินมันบ่ได้เป็นอย่างนี้อันนั้นเอาตัวมากินกินเลี้ยงบ่ได้ที่บอกมาเนี่ยพี่เบียร์ อันว่าแบบนั้นทำไม พระฉันแล้วก็เลี้ยงผู้เฒ่าผู้แก่พ่อแม่เขาซุมที่ว่าเทศอันนี้บ่ได้ผิดเนี่ย อันที่ว่าสิเลี้ยงเบิดมือนั่งต้นอาทานเนี่ย สิเทศจะว่าสิเทศจังไหนแม่นบ่ล่ะ บรรลุมาเจ้าเฮ็ดมอง รับประทานอาหารเนี่ยเฮ็ดอยู่คนละเต็นเต็นนี่สำหรับกองกฐินกับกองพ่อออกแม่ออกผู้เฒ่าผู้แก่เฮาที่มาฟังเทศน์ฟังธรรม เพราะฉะนั้นการเริ่มตั้งกฐินแล้ว เจ้าภาพมันก็คงสิปักตะโดนแล้วเพราะว่า ตอนหนึ่งท่านพระครูนี่โทรไปหาหลวงพ่อ ได้มือแล้วต่อมาไปเปลี่ยนมือไหมโดนรีบไปบ่ล่ะ ไปเปลี่ยนมือไหมเนี่ย พอจะเพิ่นตกลงแล้วปั๊บ สามารถมาแนะนำได้ บ่ผิด ตั้งนี่เด้อโตโม กองกฐินตั้งนี่เด้อธรรมะตั้งนี่เด้อ อันนี้บ่เข้าใจจนว่าบ่ม่นพระไปฉันเพล แต่มันบ่บริสุทธิ์บ่ม่นพระไปอย่าลืมบ่ทวนวัดเจ้าของเนาะบัดนี้บ่เป็นดอกที่บอกมาเนี่ยมันบ่ละยากนี่ความเข้าใจผิดหนึ่งนะ อันที่สองเนี่ย การแม่นกฐินสามัคคีระยะเดินหนึ่งนิยมไปเฮ็ดศาลากลางบ้าน เอาพ่อใหญ่นี่กองหนึ่งแม่ใหญ่นี่กองหนึ่ง หลายๆนี่อันนี้บ่ได้หมายถึงว่าแจกเขาเนาะ การแจกเขากับสมมติว่าบ้าน หัวย่างเขานี่มี คนตายไปแล้วจักสมมติ5 คน เสียบุญแจกเขาเฮ็ดเฮียนไผเฮียนมัน สามัคคีได้เนี่ย ตั้งเฮ็ดเฮียนไผเฮียนมันมนต์พาไปสวดเจริญพุทธมนต์ของไผของมันมนต์พาไปเทศของมันแต่ว่ามื้อนัดกัน เขาสิออกจากบ้านจักโมง9 โมง อันนี้คือร่วมอยู่ศาลากลางบ้านอย่างหนึ่ง บ้านนี้การสามัคคีอีกอย่างหนึ่งบ่ได้เน้นเรื่องการแจกเขาบ่ได้ก็แจกเบิดแล้วซุมเยเขาหลังนี้แต่ว่าอยากเฮ็ดบุญกฐินสามัคคีนี่ อยากเฮ็ดหลายๆคนสามัคคีกันเบิดสู่บ้านสู่เมือง ให้ไปเฮ็ดศาลาวัด ให้ไปเฮ็ดศาลาวัด ผิดบ่บ่ ผิดบ่ ซุ่มปึกก็ว่าผิดแล้วบ่เคยพอ เอาอีกที่บาทอะไร ไปตั้งกฐินงานอยู่วัดหมู่หนึ่งก็ว่าผิดมันไม่ผิดคือจังซี่มันเข้าใจขาดเคลื่อน พวกที่บ่ให้ไปงานกฐินอยู่วัดวางสิ อย่าไปตั้งอยู่วัดเด้อมันบ่แม่นแนวนะเพิ่นว่า นี่แต่เพิ่นว่า ที่เขาเล่นว่าผิดนี่คือจังซี่โยมฟังดีเป็นวินัยญาติเป็นวินัยในที่บอก สมมติว่าเจ้าภาพเพิ่นเนี่ย ไปทอดกฐินแล้ว เนี่ยคุณแม่ สมานเนี่ยเป็นประธาน ไปทอดกฐินเรียบร้อยแล้วพากันรับเบิดแล้ว แต่ว่าสมัยโบราณเอาผ้าขาวไปถวาย พระบ่เฮ็ดผ้า เก็บผ้าไว้ข้างคืนนั่นล่ะผิด เข้าใจบ่เอาผ้าไปถวายเอาผ้าขาวไปถวายแล้วพระเพิ่นบ่เฮ็ดผ้าเก็บผ้าไว้ข้างคืน กฐินไม่เป็นทางการโดยชอบถ้าเก็บผ้าไว้ค้างคืนไปรีเสียงลงเลย ก็ฟังเป็นเห็นมันก็ได้มันเล่นตะไลอยู่นี่อะไรนะ รีลงอยู่นอนมันก็เป็นตะบอก โยมจำไว้เด้อ ได้ จำไว้ รับผ้าแล้วต้องไปเฮ็ด กันบ่เฮ็ดเก็บผ้าไว้ค้างคืนปะผ้าเป็นนิสกี พระต้องอาบัติปาจิตตีย์ บอกเพื่อจะเข้าใจง่ายโยมบ่ได้บุญ บาดนี้ ไปทอดแล้ว บาดนี้เงินอยู่วัดบาด แต่ว่าบ่ทันได้ถวาย เงินจะขึ้นอะไร เพราะว่าบ่ทันเป็นของพระ นี่ต้องเข้าใจผิดไปยัง ที่ว่าบ่ให้เงินอยู่วัดอยู่วัดนี่ คนเข้าใจผิดเงินใดแต่ว่าเพิ่นที่หามบ่ให้เงินอยู่วัดเนี่ย บอกว่าบ่ให้เก็บผ้าไว้ค้างคืนหลังจากพระรับผ้าจากโยมแล้ว เข้าใจบ่ได้บอกว่านี่ ขัดบ่ท่านถวายเงินอยู่จักมือก็ได้ เป็นสิทธิ์ของโยมอยู่ แต่ว่าการถวายแล้วต้องทำผ้า ให้สำเร็จในวันนั้น เนี่ย เขาเข้าใจผิดไปยัง เด้อ เข้าใจว่าบ้านเข้าใจว่า งานอยู่วัดได้บ่ ได้จะขึ้นก็ได้เพราะว่าพระท่านได้ถวายพระ การถวายพระแล้วเพิ่นจะบ่ให้เก็บไปอีก เท่านั้นละ มันหลายเรื่องตัวคนบ่เข้าใจขอโทษ บ้านเราเนี่ยว่า เวลาคนตายนี่มีศพอยู่บ้าน ให้ตั้งโต๊ะหมู่บ่ ตั้งอาจจะได้ หลวงพ่อไปเห็นหลายบ้านเวลามีศพอยู่บ้าน ไม่ตั้งโต๊ะหมู่ เพราะว่าคนโบราณเพิ่นบอกไว้ว่าศพอยู่บ้านไว้ตั้งโต๊ะหมู่หน้าศพ โบราณเพิ่นบอกเคยได้ยินบ่ ศพอยู่บ้านไว้ตั้งโต๊ะหมู่หน้าศพแต่ว่าบอกไปบอกมาเนี่ยศพอยู่บ้านไว้ตั้งโต๊ะหมู่ เพิ่นห้ามแต่นี้ศพอยู่นี่ เพิ่นห้ามแต่หน้าศพนี้ ไว้ตั้งโต๊ะหมู่หน้าศพให้ไปตั้งมาพุ้นอย่ามาตั้งนี้เพราะนั่นละ เอาไปเอามากันมาห้ามกันเบิดบาทเนี่ย เกี่ยมมาไว้แล้วมาเสียมาได้เยี่ยมแต่หลายบาทเด้อ ไปบ้านเราแสดงว่าแสดงเนาะเนี่ยนะ ห้ามแต่นี้เด้อห้ามแต่นี้ศพอยู่บ้านไว้ตั้งโต๊ะหมู่หน้าศพห้ามแต่นี้ให้ตั้งพุ้น เปียงบ่อยตั้งนี้ กัดตั้งนี้จะได้ไหว้พระพุทธรูปกับศพพร้อมกันมันบ่ดี บางทีผู้ตายก็เป็นผู้ยิ่งผู้หยังก็สร้างละโยมก็มาไหว้ทั้งสอง จักสิแบ่งไหว้ผู้ใดแน่บาทเนี่ย ไหว้พระพุทธเจ้าพระพุทธรูปบ่หรือไหว้ ศพเป็นพยานโบราณเพิ่นว่าบ่ให้ตั้งนี้แต่ว่าให้ตั้งพุ้น ซุ่มบ้านโน้นซุ่มหนึ่งโอ้ย บอกกันตัวผู้หนึ่งมาตั้งผู้หนึ่งเอาหนีนะ เห็นบอกความหมายมัน อันนี้ความเข้าใจผิด บ้านนี้ไม่ออกกับสีสงสัยละเมื่อกี้พระครู่ครับถามหลวงพ่ออยู่ การในเหตุสามัคคีนี่เราว่าโอ้ยยากอยู่ดอกแต่มาบอกดูบอกจะได้ก็บ่เข้าใจ กฐินสามัคคียาย กฐินสามัคคีนี่คือหลายเจ้าภาพ แต่ว่ามาร่วมกันแล้วเป็นกองเดียว อยู่เยี่ยนอยู่นอกเนี่ย หลายกองอยู่ไปถามไม่ออกอยู่เมื่อเช้าโยมหล่นสลา84กองนี่แม่โอ้ยอ่อนซ้อนแต่บอกมาหน่อยยาย เลยถามไม่ออกว่าหน่อยยาย ไม่ร้อยกองเอามาร่วมกันเป็นเจ้ากอง กองเดียว ไม่200กองมาร่วมกันเป็นเจ้ากอง
ของเดียวคือเก่า
แม่สมานนี่ตั้งกฐินอยู่กองเดียวมามีผู้เจ้าภาพเพียงหนึ่งแจกเขาอยู่พุ่นอีกจักสี่หากองมือเราไปร่วมกันเป็นเจ้ากอง <laughs> ไม่เจ้ามาปึกตายมึงหมดเลยนะว่าใช่
เอาไปรวมกันกองเดียวก็
กฐินจังมาหลายกองแท้มันบ่เป็นหลายกอง เวลาอยู่นอกหลายกองอยู่ปัดไปวัดวัดแล้วมันกองเดียว
มันว่ากองเดียว
กองเดียวมาเสียหลายแท้ผมว่า ขันบ่หลายเขาเบิ่นกองจากว่าอันเดียวเขาเบิ่นกอง มาได้ยังไงบ้างไล่ต่อไป มันจะเรื่อง สมมติว่ามีเจ้าภาพ84กองคือมันเศร้าอยู่เนาะ ย่างหน่อยกับผ่ามีผู้ทุกคนนี่มา ได้ถามว่าจังสิยาย ผู้ใดสิครอบผ่าผู้ใดเหรอ มาหลายเจ้าภาพแต่ หลวงพ่อสิห่มผ้าผู้ใดล่ะพะนะ ขันบ่ห่มผ้าเจ้าของไปญาติผู้ตายผู้ใดรับองค์เดียวบาทเนี่ย นี่ซุปปึกใหญ่นี่มันต่อไป ห่มผู้ใดก็สร้างเพิ่นแล้ว เพราะว่าเขาบ่ได้ถวายองค์ใดองค์หนึ่งแบบนั้นเข้าใจบ่ยาย กฐินไปถวายหนึ่งบ่ได้ถวายพระองค์ใดองค์หนึ่งนี่ถวายสงฆ์เด้ ที่ไว้เด้อ ถวายสงฆ์ สงฆ์รับแล้วกองนี้เนี่ย สงฆ์ก็จะแบ่งให้พระองค์ใดองค์หนึ่ง ปฏิพิจารณากันออก องค์ไหนมีอายุพรรษาหลาย กันอายุพรรษาหลายหลายองค์องค์ไหนมีผ้าจีวรเก่า กันผ้าจีวรเก่าหลายองค์ องค์ไหนไหว้พระทำวัดสวดมนต์ดู หรือองค์ไหนเป็นครูสอนพิจารณาตามนี้ แต่ว่าแม่ออก 100% เลยเอาไปถวาย ถวายแก่สงฆ์ อิมังมะยังปันเตสัพปริวลังกตินากีวรัตุสังสังคัสสะโอโนชยามะสาธุโนปันเตภิกขุสังโฆ อิมังสัพปริวลังกตินากีวรัตุสังปฏิคันหาตุ ปฏิกเหตวาจาอิมินาตุเสนะกตินังอัตตระตุอามากันเกวะหรือบางที มาตาปิตุอาเจนัจจายาตกานังการกตานัง ทีกรตังหิตายะสุขายะ เพื่อได้จะพระบามือ ถวาย ไม่ใช่นี่ เมื่อเช้าหลวงพ่อก็บอกโยม ฟังดียะ เวลาว่าถวายกฐินนี่ตัวภาษาบาลีที่หลวงพ่อว่าเมื่อกี้ ถึงหมด คือกัน ในโลกนี่ ว่าเป็นในประเทศไทยในโลกนี่ แต่ว่าคำแปลอยากผิด คำแปลอยากผิด ผิดว่าไหน ในคำแปลนี่ผิด ผิดจนว่าพวกเขาบ่รู้ว่ามันผิด สมมติว่าพระเยซูยกผู้ใดผู้หนึ่งเนี่ย พาไม่ออกว่าเนาะไม่ออกว่าน้ำเป็นไม่ได้ แม่นผิดก็ต้องว่าดิเพราะว่าเราพาว่า เพราะว่าเราปึก ปึกก็ว่า ผิดก็ว่าเหรอเนาะพระเย เพราะว่าน้ำกุดพวกนี้ แต่แม้แต่ว่าท่านตัวไปบ้านหลวงพ่อนี่บ่ให้มีผลนับตัวพระเยซูยกบ้านหลวงพ่อ ไอ้มีแต่ผู้ขึ้นบ้านหลวงพ่อ เป็นอย่างมีเหตุผล บ้านหลวงพ่อเนี่ยบ่ให้มี กฐินบาอยู่ดอกเพราะว่ามันบ่ค่อยได้เนาะปีละเทียเนาะยายแต่ว่าถวายท่านตัวไปบ้านหลวงพ่อนี่ บ่ให้มีผู้พานำแต่ให้ขึ้น อิมานิมะยังพันเต ยาวๆสิ แต่ว่าก่อนสิได้กัน ซี่ล็อกแก่ นะก่อนสิได้เด้อิมานิมะยังพันเต เนี่ยพาตามิพร้อมกันเลยล่ะ ทุกอักษรเลยเว้ย เอาไปเอามาสมมติว่าพระเยซูยก บ่อยู่ บ่ต้องไปถามหาเรา พอเราบอกเคยเห็นแต่ละพระเยซูยก เวลาพระเยซูมาเวลาพระนั้นพอไปรับจนเต็มเราก็อยู่เราไปหน้าแล้วพระนั้น